โตโยต้า ยาริส ไปแล้วนะบู ปลาล้อมเขามารับ วันนี้สาวสวยมารับ วันนี้สาวสวยมารับนะคะ รถป้ายแดงด้วย
ไปไปตะเวน survey ดูร้านก็เลยเลย
ตะเวน นี่นะคะป้ายแดงจริงนะคะ โอ้ไม่ต้องนักหนาหรอกตัวเอง
อืมมันร้านบ้านๆนี่แหละ ก็ไม่อยากหมูกระทะเนาะ ไปเรื่อยๆไปตะเวน ก็เลยชวนมันยีหนึ่งด้วย
ไหนอ่ะ
เขาว่าทุ่มนึงเราไปได้เราบอกตามไปด้วยนึกได้นึกดี ก็ไปละเราไปพร้อมกัน
อืม
เออทำอะไรให้มันแล้วซะทุ่มหนึ่งเราไปได้มาอย่างเงี้ยที่แรกถามไงว่าไปได้ไหม เออนั่นก็เราไปเลาะดูเราก็เลยวนถึงช้าไง
วน วนมารับเจหนึ่ง
รู้เวลาอยู่เออ ทีนี้ ก็ชวนมันไปไปกินอะไรกันข้าวสักมื้อกันเลยว่าอย่างงี้เนาะ ไปได้ไหมล่ะเราอะ
ฉลองอะไรนะส่งท้ายปีใหม่อะ
เออ แกก็ว่าไปได้ก็วนมารับมัน ไม่คาดมันมาร้อง
เพื่อนสาวชวนไปปล่อยแก่วันนี้ จะมีแก่ให้ปล่อยหรือเปล่ามีแต่เฒ่า
วันวันวันเกิด ไอ้นี่บ้านเรามันจะมีอะไรกินนอกจากหมูกระทะมันก็ไม่อยากเนาะ ของอ้วน ไม่คาดเข็มขัดมันเลยร้องแล้วก็ถึงที่แล้วล่ะ
โอ้วัน บ้านยายนึกสวยมาก
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวมีแต่สาวโสด <laughs> มีแต่สาวโสด
มีแต่สาวใหม่ๆ
<laughs> ยายหวังก็สาวโสด
เออจะสวยตั้งแถบ
แต่เรื่องว่าทำไมปากแดงจังฝนเนาะ
เอาให้มันแดงมากหน่อย
เออมันดำมานานแล้วนะให้มันแดงมั่ง นี่บ้านคุณหมอก็สวยละ
เก็บข้าวเก็บของ ก็ต้องรอมันแหละตัวเองลงก่อน
นี่หนึ่งก็นั่งเคาน์เตอร์ <laughs> เอ้ยเจ๊อ้วนก็นั่งเคาน์เตอร์
ก็กระเทินก็เลยมาแล้วไปพร้อมกัน
นี่เราเก็บของแล้ว
เออ
เรานึ่งข้าวจะสุกแล้วแป๊บเดียว
เออเออ
จะจะไปไหนกัน
สาวโสด หมูกระทะ
ตาจะไปกินเลี้ยงอ่ะ ตารุ่นนี้ไม่ต้องห่วงปล่อยไปเลยมันไม่มีปัญหาหรอกมันไม่เอา
เอาแล้ว
มันไปแล้วมันก็กลับได้แล้ว
นี่แกไปไหนให้ช่วยเก็บ
แล้วเดี๋ยวคนเข้ามา
นึก
นี่
มีอะไรช่วยเก็บ
เหลือแค่ยากับไอโบแหละ
น้ำมันนี่
น้ำมันน้ำมันกับความมา
เก็บพุ่มพวงดวงจันทร์นี่ใช่ไหม โอ้ยมีคนรับอยู่บ้าง
เอาที่ปั้นผ่าไว้หน้าผากโอ้ ผ่าไปเลี้ยงงัวน่ะล่ะปั้นไว้แล้วมันเขาไปใส่อันนี้แล้วก็
ว่า
อันนี้เก็บของเก็บนี่
จริงจะ
วิโอมันแรงเหรอ
เต้นหมดแหละ
อันนี้อันนี้ยกไหม
นั่นแหละไอ้ไอ้ไอ้แนวใส่ไข่เลยนะพี่
ถึงเหรอ
มันย่างอยู่หันมันสาวสองน้อยหนึ่ง
บังคับนิดหนึ่งเลย พากันเก็บของให้
มีแต่เต้ผู้สาวรุ่นตะเลาะตะเลาะ
พากันนั่น
เก้าบาทได้แบบนี้นะ
มาเก็บของบ้านยายดึงเฉย
มาไม่มีไม่มี
ผู้สาวผู้สาวลงนี่ไปใส่บ่ต้องย่านมันหลงบ้าน
บ่
เราแต่ว่าอยากกลับเองเลย
เสียดายเนาะไม่ได้ไปโคราชกับตัวเอง
เราอยากได้อยู่ค่ะกล้อง
เอาซื้อตลาดนัดเราอยากได้ใหญ่กว่านี้ถ้าเกิดว่า
แล้วนัดมีเหรอ
ก็เราซื้อตลาดนัดแหละที่มัน
บ้านเรานี่
ตลาดนัดไม่เออ วันพฤหัสอ่ะ
บ้านตลาดก็พฤหัสอะไรบ้านเราอะไร
เออบ้านเราหรือบ้านเขานี่แหละ
จักบาท
ห้าร้อย
ไม่เคยดู
ตาย ตายไม่ดูยามแก่
ไม่เคยดูสักที ขากล้อง
ยามแก่ก็ไม่เอาเด้อไปนั่งหลับ
นั่งหลับเหรอ
เขาบอกปลุกเขาบอกปลุกไปนอนเด้ที่คันรุ่นนี้
เราจะเลาะไปเรื่อยแหละ
เขาสิปล่อยให้นอน
รับปากแล้ว
ตับปังโงกคือเฝ้าบ้านเด้ติ
แต่ยังไม่ได้บอกวันเขาหรอก มาโทษเฮ้ยชวนเพื่อนมาว่ะ จ้าเขาชวนใครเราไม่ไปเราจะไปคนเดียวเรา
แม่กินแล้วไม่อ้วน
นี่เดี๋ยวข้าวโพดข้าวไฟข้าวมันเนี่ย
ก็ว่าอย่างนี้
โอ้
เขียวเขียว
สับตายง่ายติ
สวนดอกไม้
ที่เราไปวันก่อนนั่นน่ะ
ข่อยตอนนี้
ผักกระเดากับไผกับมัน
ตรงริมทางนี่ก็เยอะ
ข่อยบ่ทันได้เสียความหมอเขาไอ้ติ
ไปหนึ่งของกำเลย
พูด
ข่อยสิเสียบหม้อฮ้อนมันฮ้อนแล้วก็
ถ้ามันเลี่ยงมันได้ ถ้ามันเลี่ยงได้อยากเลี่ยงปวดประสาทนะ
กับไก่ ผักคะน้าอยู่หั่นกำเครื่องกำล่ะ
ปวดบางครั้งหลาย
กิน
ก็จะ
อย่าง
ย่าง
ไปผัด
กิน
กินง่ายโพดแต่เพิ่นกินเนี่ยยามอยาก
เสียง แต่หลอก
แต่กะทัพพี่นึงกินหมดเถาะ
ย่างย่างแต่ท้องเพราะว่ากินเพลิกกินไป
ก็อยู่ที่เสียง
กินซ้ำตาย
เขาดัง
กินซ้ำตาย
ตายแล้วบ่ได้เกิดใหม่สิบ่ได้ทุกข์
เออก็ดีอยู่ไม่มีใครเขาอะไร มีแต่อยู่บ้าน
ยัก บุญวาสนามันไม่ได้สร้างมัน
ขี้ก้อยแห้งกูจะแค่ขี้ฟ้องรองว่าติ
ก็มันลางอย่างนี้นะมันยังจอดมันเป็น
ถูกต้องไหมใช่ไหม
อ่า
มั่ว
เออนั่นแหละ
เวลาจอดมันจะ
หมดแล้วนะ
อันนี้จะอันนี้จ่ายต่างหากมันบอก
แต่
เออ
ว่าอะไรใครแล้วก็ไม่เคยเอาเรื่องเจ้าของลูกบังเกอร์
จ่ายต่างหาก
แม่ก็เอาแต่เรื่องเขาไม่ได้เรื่อง
อาบัตรตัวนี้ไปไหนแล้วเธอ
ไม่เห็นยังวะ
ฮะ
เอามายังสั่นใครมีรหัสอยู่อยู่ในสมุดข่อยนะ
ก็รู้อยู่ว่ารหัสแต่มันมีอยู่นะเธอ
แล้วก็ไม่มีเวลาว่างเราจะก้อนผมให้อะ
ไม่รู้ มีอยู่ใช่ไหมจำ
อันนี้อันนี้เอ็นเราตัดเองนะเนี่ย
เพิ่งจะสีว่างๆนี่แหละมาข้างหลังมันยาว
มันจะล่วงอยู่แถวนี้แหละวันนั้นมีอยู่
เออก็สวยอยู่หนีบกึบกึบเองเลย
ต้องเอาข้างหลังให้
สวยอยู่
ของไอ้นินะ
มันทุยขึ้นอีก
สงสัยพี่นิพี่ทุเรียนเริ่มเฮ็ดเฮียแถวนี้แหละ
มันก็ค้ำคออยู่ผมมาคอคอหายคอสั้น
เดี๋ยวมันหูจักรหัส
ไม่ต้องอาบน้ำเนาะ
เฮ้ยเรายังไม่อาบเลยอาบตั้งตีห้า
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ที่หลังอ่ะมาเอากับ
อาบตั้งแต่ตีห้าหนู
พี่โรดเพราะว่ามัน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 มาวันนั้นมันมีอยู่มันมีรหัสพี่เอามาอันนึง
วันนี้เขาไม่ให้ไปหาหมอ
ครั้งสุดท้ายหรือยังหรือยังอยู่
หมอพนมอืมอืมหมอพนมนัด
ก็สิเอา
ได้ป่ะ
ตรวจที่จริงนัดตั้งแต่ยี่สิบเก้าทีนี้คุณหมอไม่เข้า
มันก็สิพอดีกับหอยขี่ตัว
โรงพยาบาลนะคะมาที่ห้ามกราทีเดียว
เขาใหญ่ละเขาอิสระเขาบ่มีลูกมีเต้าลูกลูกเต้าใหญ่แล้วมันก็สบาย
หมอตาต้องเป็นวันนะไม่ใช่จะไปวันไหน
มันที่ย่างเพลิกย่างย่างเพราะอันขายของนี่ล่ะ
หมอหมอที่อยู่ที่สอนอ หมอ
ฉันบ่ขายกับปิด
ที่ประจำพนมหมอมารอบเย็นหมอ
ปิดแล้วจะจะเอ็ดปุ๋ยดังนั่งหาปุ๋ยซื่อๆหาปี้หาปี้อยู่ซื่อ
แต่หมอที่มาตรวจหมอพอดี หมอประจำเมือง หมอตาโดยตรง
ๆนะ
ก็
มันสิบ่หมอตรวจผู้ใดดอก
ไอ้ที่จริงๆอ่ะสามสามรอบหรือห้ารอบก็ได้แล้วอันนี้โควิด
เอา สามสิบบาท เอาไป
เลื่อน
พอดีก็หอยนี่
ก็เลื่อน
กับหอยขี ไข่ห้าใบก็ไอ้เคียงเสียบไปซักผ้า
ไปเสียเอง
อันนี้ของใหม่
ง่าย
ไม่มีปัญหาหรอกครับหนู
ถ้าเป็นหมอพญาไทเขาใช้เลเซอร์
หนูน้อยหนูใหญ่หนูพุก
ปัญหาก็ไม่มี
เป็นต้อ
ไม่มี
ไม่เห็นเลยเป็นต้อเลยสองหมื่นกว่าบาท
หายแวบ
มีแต่ความอยาก
ไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาล
คนบ่ตายคนมีเลียดมีเนี่ยเนาะ
ก็ดี ก็ไม่แพงมากจนเกิน
เราไม่มีพี่เอ้ยแต่แม่อีแม่ขอเนี่ย
กิน
อีแม่ขอเนี่ยบ่มีว่าเฮาสิบ่มีจักเถื่อ
ไม่ต้องไปกินก็ไม่น่าละลายเลย
ไอ้หลานก็บ่ขอแม่นเด้มาขอเฮา
เราก็ ที่ว่าตาเจ็บๆเนี่ยไปสารพัดไปก็
อาจักจะเลย
ได้บ่เป็นหยังวะ
แกนั่นแหละดึงเศษพลาสติกออกมา
จะว่าเมียงไหนมีเอาผ้ามาแต่ละเตรียมล้อเอามา
งานสารใจ
เรียนตรงนั้น
ซักซื่อๆแต่แฟบอยู่พี่เนี่ย เพิ่นซื้อแต่แค่อันนี้อันเดียวอันนี้
เราก็ไปทั่วทีทั่วแดนเนาะเอาน้ำเกลือราด
ผง
ทั้งน้ำ
หัวก็เปียกหมด
ที่ผงข้าว
บัดค่าน้ำค่าไฟบัดนี้
เอกชนป่านนั้นทำไมไม่มีไอ้กล้องส่องตา
อีเฒ่า มันเป็นอ้างเด้นี่นี่ความจริง
มันง่ายดีเจก็
คือซื้อน้อยแท้ไข่คือบ่เป็นเป็นแผงโลด
อืม ไม่มียาหันอีลาไม่เป็นแผงละเขาตรงแต่ละเปียกหน่วยพุ่น
เรากินปานนั่นดิ
กินมาบนลากก็แต่เอาถีบแล้ว
เห็นร้านที่กินหลายเลย
ขอลงคลิปก่อนนะคะ
กินมาทำคาบนะ
เจ้าก็จะ